สวัสดีครับผมร้านทองหล่อโมดิฟายครับผมตำบลหนองบัวอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวส่งงาน ตู้ลำโพงบลูทูธครับผมเป็นดอก 8 นิ้ว 8 นิ้ว 1 คู่ครับผมแล้วก็แหลมจาน 1 คู่ครับผม แล้วก็มีมือจับพกพาไปไหนมาไหนสะดวกครับผมแล้วมาดูฟังก์ชันครับผมก็มีไมค์ คาราโอเกะได้ครับผมแล้วก็ มีลดเสียงปรับเสียงเสียงแหลมเสียงเบสครับผม แล้วก็จะมี ฟังก์ชันเป็น USB เล่น USB ได้ครับผม FM ได้ครับผมแล้วก็ SD card ได้ครับผมตัวนี้แล้วก็มีInput AUX ได้ครับผม เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันดูครับผมว่าจะไพเราะเสนาะหู กินใจสักแค่ไหนครับผม
ถ้าถึงทั้งกลองของวงถ้าเท่งมงรำวงแสนเพลิดเพลินใจ แม้นใครอิจฉามันน่าหัวเราะจะย่อพวกเราไม่ได้ ลมเย็นเย็นร้องคอมเมนไล่ควายแปลกใจ ควายมันไม่อาทรเจอคนงอนคองว่าคนว่าโง่เป็นควายใหญ่ไม่นึกอายคำคอ ควรช่างยั้งใจไว้ก่อนโอ้แม่บางอ่อนสิ่งอ่อนแล้วได้ขี่ควาย เราชาวนาอยู่กับควายพอหมดนานไทยเราจึงจูงควายคืนบ้าน พออาบน้ำควายสำราญและเสร็จการงานเบิกบานร้องเพลงรำวง เราชาวนาสุขสบายคือค่ำเดือนงายเราขี่หลังควายร้องโซง ถ้าถึงทั้งกองของวงถ้าเท่งมงรำวงแสนเพลิดเพลินใจ แม้นใครอิจฉามันน่าหัวเราะจะย่อพวกเราไม่ได้ ลมเย็นเย็นร้องคอมเมนไล่ควายแปลกใจ ควายมันไม่อาทรเจอคนนอนคองว่าคนว่าโง่เป็นควายใหญ่ไม่นึกอายคำคอน ควรช่างยั้งใจไว้ก่อนโอ้แม่บางอ่อนสิ่งอ่อนแล้วได้ขี่ควาย ตั้งแต่รังสิตไป จนติดบางปะอินละบนโยธินมีของกินไม่น้อยแม่ค้าหน้าหวานนั่งร้านแพงลอยปากนิดจมูกหน่อยนั่งร้อยพวงมาลัยสะพานรังสิตละเชื่อมติดใต้เนื้อมีก๋วยเตี๋ยวเรือตั้งแต่เหนือจดใต้วันเสาร์วันอาทิตย์แฟนเขามากมายแต่เดี๋ยวนี้เขาย้ายเลิกขายริมคลอง ที่ริมทางระหว่างที่กล่าวมีแฟนแม่สาวหน้าขาวผิวผ่อง หัดหน้าหาแก้มเสียแดงนั่งร้านขายแตงอยู่ที่ริมคลองปานแตงแดงๆเป็นแผ่นเหมือนหนึ่งเชิญแฟนให้ชิมลิ้มลอง รอยยิ้มเหมือนน้ำพึ่งหยดผมไม่ใช่ไว้พดยังจอดรถลงมามองแตงเล็กแตงใหญ่ก็วางขายเป็นตับเจ้าของต้อนรับ รอยยิ้มย่อง ชาติเจ้าชู้ประตูดินคงไม่ได้ซื้อแตงกินแต่อยากจะจีบเจ้าของเล็กแรงถามเนื้อความในในว่าแตงน้องสองใบนะน้องจะขายไหมน้องเดินคุยอยู่กับแม่ค้านั่นเจ้าของแตงมาตั้งท่าคอยจ้อง
ก็ขอ
พูดจาไว้ท่าอม
จบคลิป แต่เพียงเท่านี้ครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมด้วยครับผม
คลองแม่ค้าแถวนี้นะคงมีเจ้าของลาก่อนละน้องโอ
สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับผม สวัสดีครับ